ต้องไปพี่
It's a
แอบนี่แอบ
อันนี้มันต้องเริ่มบน
แอบพุ่งมาขึ้น
dinosaur
แล้วเดี๋ยวผมไปแกงพี่เลย
บางคนเก็บไปในปีกว่าจะได้ใช่เหรอ
เฮ้ยแบบเออเออคุมแล้วไฟ
อะไรวะน่ะ เดี๋ยวพี่ย่อย
พี่กิ๊ฟเป็นไง skin ใหม่ผม
ล่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมย่อยโชว์เลยแล้วกันย่อยแม่งทิ้งเลยอ๋อใครอยากได้ไหมครับเดี๋ยวผมย่อยทิ้งเหี้ย
ล่อแม่ง <laughs>
skin หายากกูจะย่อยแม่งให้
ย่อยแม่ง
เนี่ยแทนซื้อ
หมด
skin ใหม่ด้วยว่ะ
เปลี่ยนสีด้วยนะพี่โคม่า
อุ้ย skin นี้เท่ skin นี้ของไอ้แทนเท่
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เต้นเป็นการที่นี่ฮะ
เฮ้ยโอ้โหยังแม่
ยกย้ายยก
พี่กิ๊ฟจะ
ยกซ้าย
โยกอะไร
ย้าย
ยกขวา
เนี่ย
ใช่
เฮียขยับขาดึบดาบดึบดาบอีป้ามันแซบใช้ได้นี่หว่าเฮ้ยเดี๋ยวนะ
ภาพมันจะแซ่บอยู่นะถ้าแกเล่น
ไอ้เหี้ยไอ้ไฟก็มีเหมือนเหมือนกับไอ้อังกาลีลีลาเหมือนกันเหรอเนี่ยไอ้ท่าของ
ใช่แองกะลีลีลา
ของไอ้เหี้ยท่า เค ดี เอ มันมีท่าด้วยกันเหรอ
ไอ้
ใช่ๆ
ไอ้เหี้ย
มันเป็น
เหี้
กะลีลีลากะ
วงมันเป็นวง
ยเหี้ยมันมีมันมีตัวซับไหนที่มันเป็น
ลีซุม
เค ดี เอ บ้างวะเนี่ยกูอยากมาเต้นกับไอ้ไฟแบบว่านั่นเลยว่ะยั่วยั่วมือ
ซาลาฟีนไงซาลาฟีนไอ้ไหน
ซาลาฟีนเหรอจัดมาดิ
ใช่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 อะ
กะลีลีลา
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
โอ้โฮแฟดเลย
เจ็บหนักโอ้เฮียกูก็เจ็บหนักเหมือนกัน
มันยิงไกลนะตอนเนี้ยถ้าจำไม่ผิดรอ
อ่าจำได้
เดี๋ยวรอเดี๋ยวดันคลิปให้แล้วมึงค่อย
เคสลีนแต่กูแต่กูไม่ชอบไม่ชอบรักหนอเคสลีนนะตอนนี้
อะ
กูก็ไม่ชอบรักมันแย่งเอสเรียวไป
What the fuck
มันแย่งเอสเรียวไปจากทาริกที่รักของมึง
เฮ้ยเดี๋ยวนะ อุ้ยใช่เหรอมันแย่งผัวกูเหรอ
เออ ใช่มันแย่งไป
ทำไมอ่ะคือเอสเอสเรักรักรักมากกว่าทรีทาริกได้ยังไงอ่ะ
มันดู ดู Twitch มามันก็เลย steal boyfriend
เฮีย
โอ๊ยอะไรวะเนี่ยทำไมมันไกลจังวะ
สตีลเกิร์ลเฟรนแปดแปดไอ้สัตว์มันแก๊งสองตัวเพื่อนไอ้เฮียระยะสกิลเกือบหน้าจอไอ้เฮียรักอ่ะ
ร้อนแล้ว
โอเคแทบแฟนละโอเคสวย
อุ้มเหรอธนา
ฮะ
ฮะอะไรวะ
ใครวะไอ้เฮีย
ฮะ
อุ๊ยนี่ๆไกลกว่าไกลกว่าไกลกว่าไหนบอกกูจะได้เล่นสักทีเพราะว่าอยู่กับแพทกูเล่นมุกงี้ไม่ได้เดี๋ยวแพทแม่งฮ้าใส่
<laughs> กูไม่มีสิทธิ์ท้าเหรอเนี่ยไอ้เฮีย
<laughs> คุณมีสิทธิ์ที่จะฮะอุ๊ย
เฮ้ยมันไม่ทันนี่ขึ้น
โอ้โฮ
อืมอืมอืม
ใช้รถถังดิ
สวยพี่แทนนี่
กูไม่ไหวกับมึงแล้วสัตว์เดี๋ยวก่อน
รถรถถังหายไปหนึ่งคันก็คือต้องตัดครึ่งนิ้ว
ตะกี้ตะกี้มันไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ดิ
ไอ้เหี้ย
แซดเลยว่ะ ของกูมันรีไม่ทันตะกี้มันขาดไปวิเดียวมันจะรีทันแล้วไอ้เหี้ยโลโลซับ
ใช่
อะ
อื
อ๋อๆๆๆๆๆๆคลิปดันแล้วคลิปดันแล้ว
ม ตะกี้นี่คือได้นะ
ไอ้นั่นมันหลอนอยู่นะเคลอ่ะ
อย่าตีอย่าตีตี
ใช่เหรอพี่
ไม่กูออกของ
เอออ๋อมึงไอ้นี่นี่หว่า
เออ
ซับเพื่อน
คือมันแบบ
เออว่ะ
มันออกนอกวงพี่ตลอดเลย
ไม่ๆกูจะนึกว่ามันในป้อมแล้วมันไม่ได้
เล่นดอทมากเกินไปแล้วเรา
โอ้โหมันหนักมากเคล
ถ้ามันแรง อ๋อเวลาซับมันตีนี่มันจะแรงกว่าปกติใช่เปล่า
มันได้เลือดครึ่งหลอดอ่ะก็คือเลือดครึ่งหลอดตีได้แต่กี้กูเลยตีรถถังไงเพราะว่ากูนึกว่ากูจะได้รถถังไง
อ๋อเออโทษทีอะ อ๋อ
แต่มันกูดาวไม่ทัน
and it's gone
โอ้โหโดน first strike
อวย
เนี่ยมันไม่ได้หรอ
เก่งมาก มี E แล้วเดี๋ยวงัดแม่งได้พาละ
กูไม่ไหวกับมึงอะนะไอ้สัตว์งัดได้ฮะ
เอาหนึ่งเอาหนึ่งเออ
กูเต็มข้อนะถ้าจับได้ไอ้เหี้ยรักอะโดนแน่
เออ เออกูเอาแน่ไม่ไหวกับแม่งละ
เออมันได้อย่างงี้ดิ วะ
What the fuck
อุ้ย
โอเค
โนแท็บ
กูน่าจะกูน่าจะตายแล้วเพื่อน
มีอะไรออกปะ
อ่าไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
โอ้รักแม่ง โหไม่ถึง ได้ตัวเดียว
โอ้โหเหี้ยเอ้ยได้ตัวเดียว
ใช้ทั้งแฟลชทั้งคิวเลยไอ้แค่โดน รักแม่งล็อกให้ต้องรีบบวกตอนโดนล็อกเลย
ถ้าคิวทันเมื่อกี้แม่งนี่
ไม่เป็นไร
ปวดแขนว่ะไอ้สัตว์
เป็นไรวะทำอะไรวะ
ไม่มันมันมีโล่วะ
มันเล่นแอลเนี่ยแหละเวลาเล่นเวลาเล่นแอลแล้วมันจะมันจะปวดปวดแบบปวดข้อมือปวดแขนอะ
ผมไม่รู้ว่ะพี่
ต้องทำสัญญาบอก
กลับบ้านก่อน
นั่นก็คือตัดนิ้ว
พี่กิฟตามสุดจังวะพี่
วะ
ใช่ละตัดนิ้ว
shit
โอ้โหลือแทน
พอเสียถัง
โอ้รถถังที่หายไปอีกแล้ว
เตี้ยมันไม่ได้
โอ้ my goodness
เอาหอยแตกแล้ว
โอ้เชี่ยมันเวลห้ามันฟาร์มอย่างเดียวเลยว่ะ
เกิดอะไรขึ้นไม่นะ
โอ้เสียดายว่ะ
อืม
พี่กิฟมันกำลังเข้าหลังพี่พี่กิฟ
ชิบหายละ
เอาของเพิ่มเลือดมาโป๊กก่อน
คัพเค้กแล้ว
โอ้เชี่ยมันไม่รู้ว่ะ
แม่ง
เฮ้ยเย็ดแม่
เอาปะพี่
ไม่รู้ว่ะ
เอาปะ
มาเลย
มีวอร์ด
กูอย่างเจ็บไอ้
ผมกำลังไป
อุ้ย หลบคิวด้วยว่ะ
อะไรไม่รู้
เฮียแทนจะตายไหมน่ะ ชิบหายแล้ว
โอ้โหเชี่ยแล้ว
เออสตาร์ทปกติปกติอันนี้ถือว่าปกติ
ถือว่าปกติไม่ถือว่า
แต่
ไอ้เหี้ยเคลแบบหนักมาก
อือหือโดน first strike ก่อนด้วย
เลยเลนบนมันอะ
มันฟื้นเลยว่ะตะเกีย
กูว่า skill มึงก็ไกลเหมือนกันเนี่ยไอ้ไฟ
ไม่หรอกไม่ฟื้นหรอก
skill ไกลกว่าแบบสัสๆแต่ว่ามัน cooldown นาน มันเอาไว้แบบจำเป็นจริงๆก็ใช้
เหี้ยเมื่อกี้พี่ไม่มีหัวหน้านิดเดียวเอง
แน่โอ้โหซ้ายขวาเฮียคอสอย่างกับ
เอ๊ะ
Valorant เย็ดแว่
ไอ้อย่างชอบเล
อีหลบด่วนรอบหน้าแม่ง
ย น่ารำคาญชี้หาย
ไอ้นี่มันใช้มานาว
เอาโล่มาจากไหนวะเพื่อน
เหมือนมันเข้ามังกรปะวะ
มามามา
เหี้ย ตัวจี๊ดอย่างวะ
เออกลางมาล่างมั้ง
มันเลือดน้อยอย่างเงี้ยมันหนีพี่ไป
เฮ้ย
ผ่าน มันจะแรงอะไรขนาดนั้นปะ
ถ้ากูจะลองไปแทงให้มึงดูแล้วกัน
ไม่เอานะไม่เอานะพอแล้ว
ได้ได้ได้เดี๋ยวกูแย่เดี๋ยวกูแย่กูแย่ตัวมันแย่ได้
มันน่าจะหกก่อนเราอะ แย่อยู่
ปักวอลก่อน
อืมมันไม่อยากให้ไอ้ control ward ด้วย เชี่ย สาด skill แบบเต็มข้อเลยวะกูอย่างชอบเลย
อืม
มานาจะหมดแล้วรักอะ
รอหก รอรอหกแล้วค่อยเล่นโอ้ย
มานาจะหมดแล้ว
กำลังไปล่าง
ไปต่อครับเฮ้ยมามา
ได้
โอ้ยมันหกอะดิ
เขียวไม่อยากสู้พี่วะ ไอ้เหี้ย โดน
แม่นไหม
เฮ้ย
โอ้ย
ไม่ได้ไม่ได้
โ
ไม่ได้ว่ะ
ไม่ได้ไม่ได้พอแล้ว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 ใจเย็น
ห เชี่ยเอ้ยกดเมาส์ผิดไอ้สัตว์ ไม่งั้นเมื่อกี้โดนชัวร์
ไม่ได้คลิปตัวเมื่อกี้กูร้อนแน่ วันนี้กูรักคลิปโคตรจัด อะ
ลักช็อต
สามสิบวันวันนี้กูไม่ได้เล่นแบบ carry ใน rank เลยในดอทอะกูก็เลยรักคลิปเพี้ยสัส กูเล่นแต่ support
เวลาด้วย
What the hell
กูจะอยู่ข้างมึงเสมอ
ชิบหายละ
ถ้ากูท่าสองโดนเดี๋ยวเข้าได้จะหกละ กิวไปแล้วด้วยเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู ได้ได้ไกลไปโอ้ย
เออ มันไม่สโลว์อ่ะ เฮ้ยไอ้เหี้ยนั่นมา
อุ้ย
ดีเนี่ยผม
โอ้
อ๋อเออมันต้องบล็อกให้กู
อัพ skill หนึ่งนำเกาะมั่งเลยเยอะ
มันอันติ มันดันแรง
ไอ้สัตว์
ไหนๆก็อัพหนึ่ง
อะไรแทนวะ
กูเห็นเป็นไอ้เหี้ยชินเฉากูก็นึกว่าไอ้แทน
นำแล้วเอามาก่อน
เออ
ไม่ไม่ไม่กูไม่ได้ skin แบบถูกขนาดนี้
เฮ้ยก่อนหน้านี้มาหลายเดือนแบบอะไรอาทิตย์มึงก็ใช้
ฮะ
skin นี้ไอ้สัตว์
ไม่
เออ ถ้าเป็นชั้นสูงอย่างงั้นเหรอ
skin มันมันมันไม่มันเป็น skin ระดับไอแทนอะ
โอ้โถ
อ้าวเถอะ
skin แทนนี่
โอ้ยโดน first strike ก่อนตลอดเลย ติด stun ไปดีหนู
อืม
เหลือหกแล้ว
skill แม่งหยอกเก่ง
บล็อก
พี่กิฟใจเย็นนะไอชินเสาน่าจะมานั่น
ไม่ไม่มันโดนกูกดดันหนักเลยเคลอะ
โอเค พี่ต้องวอร์ดนะพี่อย่าลืมวอร์ด
พี่หวานแล้ว เพราะมันดีเป็นแบบนี้
มันน่าจะเข้ากลางเดี๋ยวผมเข้ากลางนะพี่หวานปะนะ ขอฟาร์มคืนเอ่อปืนขึ้นมาก่อน
ถ้า skill โดนเข้าเลย
ไม่โดนเศร้าใจ
เดี๋ยวกำลังเข้ากลาง
รับแซบ
กูกับไอ้นี่ใครคิวเยอะกว่า กูเยอะกว่าแต่ว่ากูตาย
เฮ้ยเมื่อกี้แทงโดนด้วยเหรอแทนพี่นึกว่าแทนแทงไม่โดน
แม่งมาด้านหลังอีกครับ
กลับเลยพี่กลับเลย
โหมันบูทไอ้นี่กับดูนควิเวอร์ของมันเยอะจังวะ
ดูดีข้างบน
เออมีบูทด้วยว่ะเข้มข้นนี่ป่ะ
ไม่มีวอร์ด มันเดินไปนะแทนระวังนะไดน่า
ไม่ไม่น่าตายพี่ผมไม่น่าตาย
เฮ้ยอะไรวะ ชีพไม่ได้ลืม
ต้องมาแถมตลอดเลย
ไดน่ามันโดนกดดันแบบอย่างหนักหน่วง
รอมาสักคอเลย
First Strike มาแล้ว
กูเดาอยู่
กูอยากไปกินชีพ
รักมันมีสองอัน
เอ๊ะ ไดน่าหายนะแต่ว่าไม่ค่อยมีเลือด
เอาว่ะแทนมาว่ะ ได้ป้อมเลย
ระวัง เอาแน่
อืม
หลบในพุ่มก็ได้
โอ้โหพี่
อืมช็อตไม่ได้
พี่โคตรรวยเลยอะ
พี่พี่เก็บคลิปต่อเดี๋ยวพี่
มันดันคลิปมันทำคลิปอย่างเดียวนายไม่ต้องทำอะไรรอ
ไม่พี่ไปกลับก่อน พี่เลือกครึ่งหลอดจะโดนมันค่าย
พี่โดนวะ
เหี้ย
สัตว์
You slain an enemy เฮ้ยผมได้ มงกุฎแล้ว
อ้อหอแม่งโคตรไก่ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ไม่ตายไม่ตายมีฮิว
เออ อุ้ยโอ้โฮ
What the fuck
อะไรวะน่ะ
<laughs> เดินช้าไอ้เหี้ย ไม่สามารถหลบได้จริงว่ะ
เวอร์ไปพี่
เอ่อสิ้นเสากำลังมาล่าง
เออไม่เป็นไร
โว้ยเอ้ย
คือผมกำลังดูอยู่ว่า
โคตรหนัก
โอ้จะได้แล้ว
อัพ E นำมัน damage น้อยกว่าอัพ Q นำไม่ใช่เหรอ คือเหมือน E มันได้ damage clear wave แต่ว่า single target มันน้อยกว่า
เฮ้ย warp แล้ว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 พ่าย
มันกำลังเข้ากลาง
อะไรเลย
ตัวนี้ดูจะเข้ามือพี่
นะพี่บ่วง
อ่า
ผม
บ่วงนะ
พี่พี่
ช่วยไม่ได้
เลทเกม
เลือดเต็ม
ผมผมเลือก
มันแรง
เลือดเต็ม
ตามเยอะ
มากมากเลย
E แรงกว่าเหรอ
พี่สี่สิบวิวาร์ปได้นะ
นี่ทำอะไรแต่เลือดลองพาคิดยังอยู่ไหม
E มันแรงกว่าได้ยังไงอ่ะ E มันห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของพลังเวทแต่อันนี้มันสี่สิบเปอร์เซ็นต์บวกหกสิบ
วิ่งวิ่งไล่ดิมันอาจจะ warp ไหน
อ่า
เปอร์เซ็นต์
มันน่าจะ warp
ไปตีวอร์ดก่อนแล้วค่อยว่ากัน แม่
ผมว่าเราเข้าใจอะไรผิดอยู่หรือเปล่า
เดี๋ยวกูจัดไอ้รถนี้ให้
ฟาร์มเรื่อยๆ
ไม่ไอ passive มันทำให้มันระเบิดไม่ใช่เหรอ ซึ่งระเบิดอ่ะ ใครมันจะไปยืนอยู่ตรงระเบิดอ่ะ
เลี้ยวหน้าไปบน
ใช่ผมผมรู้ว่าปกติเขาเอา E นำเพราะว่าตอนมันระเบิดอ่ะมันเคลียร์ creep ไวเว้ย เหมือน ที่ผมไปดู pro player เขาเล่นมาผมเคยไปดูคลิปตัวนี้อยู่
เออ
คือเขาอัพ E นำเพราะว่าเขาไม่ได้ต้องการจะ trade กับอีกฝั่ง เขาต้องการจะแบบดันเลนนึกออกปะ
อ
โอ้โหืตายเลยแค่สินเสามา
ม
มะนาวต่อด้วย
โอ้โห
ไอ้ที่นี่มันรวยมากอะ
มันหายไป
ล่างอย่างหนักไอสัตว์
สี่ศูนย์สี่ สี่ศูนย์สี่แล้วดิ
มันจะไปเอานั่นวะ
เออ
พี่บ่วงเออไม่งั้นพี่กิฟต้องมาว่ะพี่ไม่งั้นคือแย่แล้ว
เออปัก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 ให้หน่อยปักให้หน่อยปักให้หน่อยมีปะ
หนักแบบทุเรศ
มีหวานหรือ
นี่
เลย
มีอะไรปะเออ
นี่ไงมีวอร์ดตรง
เหี้ยเหี้ย
พี่วับไป
นี้มีวอร์ดตรงนี้ลงตรงนี้ได้เลย
ตัวแต่ตัวตีไกลสองตัว
พี่วับพี่วับมาแล้วพี่วับมาแล้ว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 
ไปดิ
หนักชิบหาย
ไปไปดิ
เป็น
ได้แล้ว
สวย
แล้วทำไม ultimate ผมมันไม่ขยับเลยอะ
เฮ้ยเฮ้
เหี้ยวิกเตอร์วิกเตอร์ไม่อย่างเท่อะพี่โอ้ยสวย
ย
เฮ้ย
เอ้ามันแฟดพลาด
สวย
ไอ้น้องแคปเค้ก
นี่ดิ เฮียมัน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  slow มัน slow อยู่ slow อยู่
ขออนุญาตนะ
เออ
ก็หนวดปลาหมึกสักหนึ่งที พี่พี่กลับไปบนได้ปะ
กลับเลยพี่
อ๋อกด R เพื่อบังคับ ulti เหรอผมนึกว่ากด
ไม่ดิ
alternate แล้วก็คลิกขวาเหมือนกับตัวปลอมของไอ้ไอ้นี่
เอ้าตัวอะไรอะแทน
ไม่ถึง
โดนไอ้นี่กันหมดเลยเกลียด
อืม
อันนี้คือผมอัปเกรด skill สามแล้วใช่ปะ
โอ
เนี่ย้มันระเบิดมันระเบิดช้ามากเลยนะ
กู เลยโดนแทงตูดอุ้ยโดนแทงตูดแล้วไอ้เปรต
ต้องกลับว่ะ
เดี๋ยวขอกินคีบก่อนนะอืมแต่จริงก็ได้อยู่ปะแย่ได้อยู่
รอเลย
ได้อยู่ได้อยู่
ปะ นั่นแน่เด็กมันรู้เยอะว่ะไอ้สัส
ไม่กลับแล้วกัน
ชอบ
เข้านะ
ได้เลย
ไอ้นี่ยังอยู่นะไอ้
ผมไม่ได้ว่ะ
อ่ะเฮือ
ไอ้เชี่ยนั่นมันวิ่งแบบมันตีนเลยว่ะ
คนออกเกลฟอนนะพี่ไว้หลบใช่เหรอเชื่อเชื่อคนง่ายด้วยดิ
อืม
เดี๋ยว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 
เอางี้กันนะ
เอาเปล่าสู้กันหนวดกูเปล่ากูถามหน่อย
เชื่อ เย็ดเค
เอาเปล่า
เอาเอาดิพี่มีสามคนน่ะไอ้สัส
โอ้โหมันสามคนสัตว์เลยสองก็ว่าเยอะแล้ว
มากันทั้งบ้าน
ไอ้เหี้ย
ถ้าผมหนึ่งหนึ่งเชนที่
น่าจะเสียลิฟต์นะไอ้ไอ้นั้นมาลิฟต์ได้ปะ
พี่วอลมาข้างบนอ่ะ
ตอนตอนนี้เลยตอนนี้เลย
ได้ กำลังไปอยู่เนี่ย
กูกำลังมากูกำลังมา
มาแล้ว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 
แทนแทนรัดแทนได้ว่ะไอ้เหี้ยเอาว่ะแทนแบก
สวยจัด โดนกูแย่
ข้ามมันพี่
สวย
เป็นไง
บวง
เชี่ย
เลเซอร์
มาระเบิดแล้ว
เพื่อเฮกเทคไอ้สัตว์โคตรหล่อเท่
แทนเก็บมาปล่อยกลางได้ปะ
อ่ะได้ได้พี่เดี๋ยวผมขอเอ้ยเดี๋ยวนะเออไปเลยอ่ะ
ผมมีสามมันแล้ววะสองสองนี่หว่ารวมกับสัตว์อะพี่
อะ
อะอะ
อ๋
เฮ้ยพี่บ่งทำไมเข้าลึกขนาดนั้นอ่ะ
อ goodbye my friend
เอาไม่พี่ชาย
โอ้ยโอ้ยโหพี่ยังรอดอยู่พี่ยังรอดอยู่
เฮ้ยเชี่ยแข็งแกร่ง
I will survive เชีย Viktor มันไม่ตายง่ายๆหรอก
โอ้ไม่นะ
มันเป็นอะไรหนวดปลาหมึกกู
เชี่ยรวมมือของพี่ชายก็เอาเรื่องอยู่นะ
เข้าคุกมาอุ้ยไม่โดนอุ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวนะไอ้เชี่ยคาเยนี่หว่าไอ้สัตว์ไอ้เชี่ยเกเร
Cosmic Drive
ช่วยกูด้วย
แบบเนี้ยได้อยู่ ถ้าหนักแบบเมื่อกี้ไม่ไหวไอ้สัตว์แม่งพุ่งมาปุ้มปุ้มตายไปเลย
เอานู่นวะ
สรุปพี่ไม่เล่น mid เป็นหลักเหรอก็ผมก็เล่น mid ตลอดนะปกติ
สวย แทงแม่งให้กระจุย
พอก่อนพอก่อนนะ
ตัวเนี้ย
ไอ้ซินเสามันจะมาละ
บูเรามาแล้วนะพี่บ่วง
น่าจะไม่รอดนะ
บ่วง
ได้ได้
บู
กำลังไปเอา
มาแล้วมาแล้ว
ไฟเปล่าไฟเปล่าพี่อยู่นะมี ultimate ด้วย
ได้ได้พี่ไอ้แทน
แอนไซดิ
เจเล่นอยู่ข้างหลัง
damage มันโคตรแรง
ไม่ใช่เคลลี่นี่หว่านั่นตัวเหี้ยอะไรวะนะแล้วกูไล่ใครวะนะ
ตามอยู่
นะ มีลักซ์กับไอตัวนั่นอะตัวเหี้ยนั่นตัวเหี้ยอะไรวะนะเนี่ย
ไดนาไดนา
ในหน้า
อืม
สวยพี่หวัง
ฆ่าได้ปะวะ ไม่ได้
เชี่ย skill พี่บอกแม่งเท่ว่ะ viktor
มังกรมาพอดี
เอลบา
เดี๋ยวพี่ไปเอาบลูก่อนแป๊บนึงนะตีมังกรไปก่อน
ตีเลยตี
กำลังไป
พี่วับได้อีกเนี่ยวับได้เลย
มันไม่เห็นดึงเข้ามาเลย
โอเคไม่ต้องวับแล้ว
แสดงว่าดึงมันเป็นแพทเก่า
เฮียไวจี
ไฟเก็บบูเลยอ๋อโอเคพี่ผมเก็บมา
อะไรให้พี่บ่วง ยังเล่นต่อได้นะอัน
ไปเลย
เดี๋ยวพี่ไปเคลียร์คลิปกลางแป๊บนึง
เออกูกะจะเอา item อ่ะมีสองพันสองอ่ะ
ได้ได้ได้
อืมเรามีคนปวดนี่หว่า
This motherfucker กลางอยู่สามสี่ตัวเลย
เฮ้ย
อยู่เยอะอยู่เยอะพี่พี่มา สามตัว
คอนเน็
พี่
ตรงนี้
กได้อะ
วับได้พี่วับได้พี่วับได้
อยู่กันแบบครบองค์เลยดิพี่
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเอาดิ
กำลังไปกูกำลังไป
ไอ้ที่เรียนอยู่
มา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 
อยู่ไกลนะกูอยู่ไกลนะ เดี๋ยวกูฆ่าสิ้นเสากลาง
ไม่โดน
เข้ากลางได้เลยเนี่ยจากตัวเนี้ยเอ่อรักน่าจะโดนแดก
มาดิพี่
ตามอยู่ตามอยู่
วิ่งอยู่
วิญญาณมาก่อนแล้วกันเอาเอาตัวนั้นเอาชิ้นเสาเนี่ย
เก่งสัส
โดนแบบเต็มคอแน่นอน เฮ้ยเดี๋ยว
ลืมใช้
เชี่ยแดกไม่ทัน
ชิ้นเสา
แตก
โอ้โหแดกใครไม่ทันเลยเหี้ย
skill มันไกลอยู่เหมือนกันเนี่ย
เดี๋ยวเตรียมบ้านรอนเลยกูว่าได้ละ
ได้ได้
เชี่ยคำสั่งจากกัปตันว่ะ
เทีย
อะไรวะพี่
เออลืมไปว่าผมมีเรียน
<laughs>
เล่นแนวชอบลืมกดไอเทม
อะไรก็ได้ขอไม่มังกรก็พอไอ้เหี้ย ไอ้แทนชูมังกรทีไรหยาบตลอดเลยไอ้เปรต
ฮ่า
จริง ผมถึงชอบบอกไอ้ Kraken เนี่ยว่าเนี่ย
อ่า
เย็นเย็นไปเมื่อกี้ ไอ้หนู
อ่า
พลังชีวิตเต่า
ปวดดีเหมือนกัน
รอมังกรแล้วกัน
นี่คือต้องกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เรากลับมาก่อนก็ได้นะ
ต้องถอยต้องถอยถอยแล้วพี่อง
มังกรเลยน่ะไอ้ไม่ใช่บารอน
ใช่เหรอพร้อมเหรออติพร้อมเหรอ
พี่อยากเข้าไปซัดว่ะ
ถอยก่อนก็ได้นะถอยก่อนแล้วเคลียร์
ได้หมดอ่ะ
creep เดี๋ยวพี่กลับบ้านเพราะว่าพี่ต้องไปซื้อของ
อันติเหลือกี่วิอะ
ผมบอกเลยผมผม
ulti สิบวิ
เอาได้หมดเลยตรงเนี้ยไอ้นายว่านะปะตรงเนี้ย
ใส่ป่ะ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 
อ่า อ่าอ่า
กลัวเราไปกลัวเราไป
พี่มาเสริมพี่มาเสริมพี่มาเสริม
เดี๋ยวเดี๋ยวขอตีวอร์ดกัน ขอตีวอร์ดกันเช็ด
ไอ้ไฟไฟนะไป
โอ้โห
ว้าว
สวยสวยสวย
เฮีย damage เมื่อกี้มันโคตรเดือดเลยเฮี้ยวนะ เฮียอีป้าแม่ง damage โคตรดูแบบซักนะซักผ้าไม่หนูซักผ้าไม่หนูอ่ะ
ขอขอชื่อฮีโร่ดิขอชื่อฮีโร่ดิ
เชี่ย
อีลาวอี
เหลา
ไอ้กิฟเป็นชี้อะไรเนี่ยพี่
เฮีย damage แม่งดุดันสามแสนไอ้สัส
บาลอนมาบาลอน
ซีซีเดือดชิบหายอะไรเงี้ย
เอาเลยเอาเลย เอาไปตีเดี๋ยวนี้
คาเยไม่ได้เกิดอีกแล้ว
ไปบายไปก่อน
ใส่ว่าไหน พี่มี ultimate
อะไรพี่ได้เลยพี่เดี๋ยวผมชนฮะ รอแม่งเลยดิ
รักน่าจะมา ไม่มาวะ
เดี๋ยวเล่นให้นิดนึงแล้วเดี๋ยวออก
เดี๋ยวนะมันปักวอร์ดเหรอไม่ใช่นี่หว่า
เอาเปล่า วอร์ด
เจอละปักวอร์ด
ไนท์ดูไนท์
อ่า ดูอยู่
โห
โอ้โคตรไกลเลยเฮีย
ชี้ skill มันใช้ได้ไกลขนาดนี้เหรอไอ้ไฟ
ใช่ใช่
เฮ้ยแต่กูชอบไอ้ตัวไอ้ตัวนี้ของมึงมากเพราะไอ้ที่มันยิงแบบปิ๊บปิ๊บ
ซื้อโปรมา
เฮ้ยข้างล่าง
ปิ๊บอันเล็กๆเลยนะน่ารักมากเลย
ใช่ใช่
แทนเร็วแทนเร็วมันอยู่แทน แทนเอาคีป
กำลังเดินไปพี่
แทนเร็ว
มันก็ทำได้ speed เหมือนกันพี่
อ้าวเฮือโดนจับ
ไม่นะวิกบวง
แตก นี่ซ่าเกินไปวะ
ก็น่าใช่แหละพี่โอ
วิญ้ญาณแล้วเอาตัวจริงเลยตามตามแทนแม่สนเอา
อ้าวแล้ววิญญาณทำไมมันหายอ่ะถ้าเดินออกนอกระยะ
เพชรแท็กคืออะไรวะ
เดินใช่
วิญญาณมันจะหายเหรอ
วิญญาณหายพี่แต่ว่าถ้ามันออกนอกระยะมันจะ
ผมมันออกคือไงอะ
มันจะ slow แล้วมันก็จะ
เลสเลส
หลอนอะ
อ๋อ
แทนจะเอาเลสปะ
มันจะเสกร่างมันจะเสกหนวดมาเรื่อย
บอกได้นะคอนเน็ก คอนเน็กได้คอนเน็กได้ไปเอาเลสก่อนเดี๋ยว
อืม
เอาเลสเราก่อน
ๆมันจะโดนแบบหนวดเสกตีเรื่อย
ยำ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 
ๆจะเอาแล้ววะเฮ้ยแต่ไม่มีแฟลชเลย
ตอนนี้ใครต้องตัดนิ้ววะ ไอ้ไหน
คนที่ตายเยอะที่สุดอะ
เอ้ยเดี๋ยวพี่ผมเป็น support เว้นเว้นเว้นแบบมีมีแต้ม
ไม่ไม่ไม่
support บวกไม่ได้หน่อยเหรอพี่
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องตัดนิ้วอย่างนี้
นี่เอาไอ้เชี่ยเอ้ยครั้งหน้ากูเป็น เอ ดี กับไอ้ไฟท์ทางนั้นนะเดี๋ยวแย่งคลิปกันนะ
ได้ได้ได้ก็ ไม่มึง
วอมาแล้ว
เฮ้ยเอา
ก็สู้ๆนะ
วอมาแล้วบวกเลยบวก
ดิเอาดิ
ถ้ามึงตายกูก็ไม่มีกูแทงอะ
เลยบวกเลย
เป็นคนยังไงครับเนี่ยไอ้เหี้ย
โลกโลกก็จะอยู่ยากนิดนึงนะ เข้าได้นะ
โอ้โหก็เจ็บอยู่นะ
ดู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  นะดูนะดูนะเข้านะเข้านะ
ตามไปไว้ คุณนี่คืออะไรอ่ะเนี่ย
ไม่ถึงว่า
ultimate พี่
อ๋อ
อ๋อ
ผมว่าวิ่งหลบอยู่ อ๋อสามสิบเปอร์เซ็นต์ผมไม่รู้ว่าเลือดน้อยคือกี่เปอร์เซ็นต์
ไม่ก็คือ ผมอัปเกรดได้แค่สาม skill เหรอ คือ ultimate มันก็อัปเกรดได้แต่มันไม่เก็บ stack อัปเกรดแล้วอะปกติเขาจะอัปเกรด ultimate เหรอเขาไม่อัปเกรด skill สองเหรอ หรือแล้วแต่
มึงเป็นที่อะไรกูเนี่ย
มันก็แค่ทำร้ายใคร
ได้ทั้งอ่ะ
โอ้โห
ก็ได้อะ
ไอ้เหี้ยมึงมึงต้องเห็นเลนล่างพวกกูไอ้เหี้ยโคตรทรมานอะ
ทรมานจริง โซแกตมันเจอเลน
เนี่ยกู
อ๋อพี่โดนอีกแล้วพี่โดนอีก
สองตัวแบบทรมานแบบ
อ๋อ
แล้ว
ทุเรศเลย
มันจะติกูตอนเผลอไหม
แล้วมึงเผลอป่ะ
อัพเองครับถ้าอัพครบสาม
เผลออยู่เนี่ย
skill อ๋อ
โอ้
อ๋อคือมันอัพไปแล้ว
ไม่มีอันติรอ
โอ้โดนยิงตูด
ไอซี
สู้เหรอมันอยากสู้
พี่มาจากข้างหลังพี่มาจากข้างหลัง
ไม่สนผมไม่สนละพี่บวกพูดอย่างงี้ โอเคฮุกไม่โดน
ใจเย็นใจเย็น
สวย
ตายละ ฮะอะไรวะน่ะ
ทำไมไม่ตายอ่ะ
อ๋อไม่เป็นไรตายตาย
โอเคพี่แตกแล้วอะ
เออไม่เป็นไรเรื่อง
<laughs>
อ้า
พวกกูอยู่ข้างหลังหมดเลย
โอเคโอเคพี่แตกแล้ว
ไอ้เหี้ยเวลาฮุกไม่โดนนี่กู
ที่มันเหลือคนหนึ่งอะ
อืม
ใช่ skill สองมันไม่รวบแล้ว
อันนี้ก็ดันต่อได้แบบตามปกติสินะ
เหมือนมันไม่อัปเดตอะ เดี๋ยวมาดูพิมพ์ต่อแล้วกันนะ
โอ้โห เหี้ย damage โคตรจัดเลยสัตว์
skill โคตรไกล
อันนี้ต้องจริงถ้าเป็นตาม
อืม
step คือพี่บวกต้องตัดนิ้วไก่ไนท์นะตายตายตายสี่คน
มาแล้วเหรออ่ะตัดคู่ไปเลยแล้วกันเนาะกูไม่ต้องตัดตัดคู่ไปเลยแล้วกัน
อ่าด้วยกันเหรอเนี่ย นี่คือโอเค
นะ
มาแต่มึงต้องเป็นคนตัดนะมึงอยากให้กูตัดอ่ะมึงมาตัดนิ้วกูข้างหน้านะกูให้มึงตัด
คัตเตอร์ปะ
มึงเอามีดมาแล้วมึงมาตัดนิ้วกู กูจะให้มึงตัดนะไอ้สัตว์
อะไรอยู่วะเนี่ย
เหี้ยเหี้ยเหี้ยอีเหลา
อีลาวอี
ทีมเบอร์ยอดเยี่ยมให้กับนายจัด
เตะคูเลยมึง
แปดเพิ่ม damage อะไรเผื่อมันยิงไง จบเกมแล้ว แต่เลนไอ้เหี้ยเล่นเล่นเกมที่นี่เลนโคตรทรมานเลยไม่รู้ไม่รู้ว่าต้องยืนเลนยังไง
เหี้ยแค่แทนแทนนี่ เอ็ม วี พี อ่ะ
แค่นี้
แฉนี้ เอ็ม วี พ
ไม่เท่าไหร่นะไอ้นายเดี๋ยวกูจะโชว์
ี
skin ตัวหนึ่งให้ดูก่อน